สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
ใหม่ GPX Legend 250 Twin Mark III The Legend Forever
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Great Biker ผมกลับเข้าสู่รายการ
ครับ
Great Biker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณ GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนในการปฏิการครับผม
แล้วก็ทาง GPX นะครับแน่นอนว่ารถรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาก็คือ
ครับ
Tuscany 150 นะฮะ เป็นสกูตเตอร์ที่มีกลิ่นอายของความคลาสสิกผสมผสานในตัวนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 149.6 cc นะฮะจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีด
ครับ
EFI จาก
อืม
SYM นะ เครื่องรุ่นนี้นะครับ
ใช่แล้ว
มีไฟหน้าไฟท้ายแบบ Full LED นะฮะมี Smart Key มาให้นะครับหน้าจอเป็น
ครับ จ้ะ
Full Digital LCD Display นะฮะ
สวยงาม
ครับผม มี Solid Box ใต้เบาะขนาดใหญ่ถึง
ครับผม
27 ลิตรนะฮะ
หมวกกันน็อกหนึ่งใบเก็บได้สบาย
ใช่ครับ ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม CBS นะครับ
ๆครับผม
แล้วก็มีช่องเสียบ USB Fast Charging มาให้นะฮะ
ครับ
ทั้งหมดนี้นะจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะฮะ รุ่น Standard ที่เป็นกุญแจปกติเนี่ย
จ้ะ
จะเริ่มต้นอยู่ที่เพียง
อืม
59,900 บาทนะครับ
อ่า
แล้วก็รุ่น Smart Key นะเป็นตัวท็อป
ครับ
จะอยู่ในราคาที่เพียง 63,700 บาทเท่านั้นครับ
ครับผม
สนใจก็โชว์รูมของ GPX ทั่วประเทศได้เลยครับ เอาละครับ กลับเข้ามาสู่หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ เชื่อว่า biker ชาวไทยหลายๆ คนจะต้องรู้จักกับรถในตระกูล Honda Dream เป็นอย่างดี เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นโมเดลแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการในการทำตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับการเข้ามาทำแทนของ Honda Wave ก็ทำให้ซีรีส์นี้ได้หายไปจากประเทศไทยไปพักใหญ่ๆเลยทีเดียว แต่สำหรับประเทศกัมพูชานั้นยังคงมีโมเดลนี้นะครับผลิตและก็จำหน่ายมานานกว่า 40 ปี และนี่คือเวอร์ชันอัปเดตล่าสุดที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่นะครับ แต่ว่ามีรูปแบบการดีไซน์ที่เรียกได้ว่าร่วมสมัยไม่เสื่อมคลายนั่นเอง โดยตัวรถ Honda Dream 125 ในเวอร์ชันปี 2023 ล่าสุดที่ประเทศกัมพูชานั้น ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานนะครับ จะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ทันสมัย เป็นครั้งแรกของซีรีส์ Dream ในประเทศเขาเลยนะครับ ที่จะรับการติดตั้งชุดไฟ LED รอบคัน โดยยังคงรักษากรอบไฟและชุดโคมจากรุ่นก่อนหน้าทำให้ดีไซน์โดยรวมของตัวรถไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อมองในภาพรวม ตัวรถจะมีกลิ่นอายของ Dream 110 ที่เคยทำตลาดในบ้านเราอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีการอัปเดตเครื่องยนต์ใหม่ โดยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ OSC 1 ลูกสูบ 123.94 cc ขนาดกระบอกสูบ 50 มิลลิเมตรช่วงชัก 63 มิลลิเมตรนะครับ และเป็นครั้งแรกของซีรีส์นี้ในกัมพูชานะครับ ที่ได้รับเครื่องยนต์ที่มีการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีด ซึ่งเข้ามาแทนที่แบบคาร์บูเรเตอร์ก่อนหน้านี้นั่นเอง โดยตัวรถจะยังคงใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับกำลังอัดอยู่ที่ 10.0 ต่อ 1 ซึ่งจะสูงกว่าเวฟ 125 ที่ทำตลาดในไทยปัจจุบันนั่นเอง รถรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชุดขับเคลื่อนเกียร์แบบ 4 สปีดนะครับ ระบบคลัตช์อัตโนมัติแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ส่งกำลังสุดท้ายด้วยโซ่ ตัวรถจะยังคงใช้เฟรมแบบ backbone ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic มาตรฐาน ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบสปริงคู่ปรับ preload ได้ 2 ระดับ ระบบเบรกหน้าหลังจะเป็นดรัมเบรกครับ ขอบล้อซี่ลวดขนาด 17 นิ้วนะครับ ถังน้ำมันมีความจุ 4 ลิตร แล้วก็น้ำหนักตัวที่พร้อมขี่นั้นถือว่าค่อนข้างเบาเลยทีเดียวครับ จะอยู่ที่เพียง 98 กิโลกรัมเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถคลาสสิกนะครับที่หลายคนนั้นชื่นชอบ แล้วก็อยากจะสะสมไว้น่าเสียดายที่ว่าประเทศไทยเรานั้นไม่ได้ทำการตลาดรถรุ่นนี้ต่อแล้วนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถเลือกซื้อ Honda Wave ได้เลยครับ โดยในประเทศไทยจะมีทั้งในรุ่น 110 แล้วก็ 125 นะครับ มาให้เลือกใช้งานกันนั่นเอง สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge นะครับ ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk กันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.